ท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับ ก็ พี่น้องคนเสื้อแดงแล้วก็ คนไทยทั้งหมดในประเทศไทยนะครับ ก็วันนี้ ผมฟันธงประชาคอนเฟิร์มประชาไทยนะครับ ก็ได้รับเกียรติจาก บุคคลสำคัญนะครับ มาตอบปัญหาคาใจว่าทำไม ท่านนายกทักษิณจึง ไม่ลงนามลงสัตยาบัน ICC นะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากเจ้าตัวเองเลยนะฮะมาตอบเองเลยนะครับ คือคุณ อดีตนายกทักษิณนะฮะมาตอบคำถามเองเลยนะครับ ท่านนายกครับทำไมถึงไม่ลงนาม ICC นะครับ ถึงมันก็เลยเป็นเหตุที่มาของ การสูญเสียชีวิตของคนเสื้อแดงมากมายนะไม่ว่าจะเป็นปี 52 ที่สามเหลี่ยม ดินแดงนะครับ แล้วปี 53 นะฮะที่ราชประสงค์แล้วก็ผ่านฟ้าแล้วก็ตรงสี่แยกคอกวัวครับ ท่านนายกมีอดีตนายกจะว่ายังไงครับ
เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์โดยคุณชวน รัฐบาลคุณชวนครั้งที่สอง มีท่านสุรินทร์พิศสุวรรณเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ ไปเซ็นรับ
ครับ
เป็นภาคีศาลโลก
ครับ ครับ
พรรคประชาธิปัตย์โดยคุณชวน
อ๋อพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
รัฐบาลคุณชวน
ครับ
ครั้งที่สอง
ครับผม
มีท่านสุรินทร์พิศสุวรรณเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
ครับ
ไปเซ็นรับเป็นภาคีศาลโลก
อ๋อละครับครับ
แต่มีกติกาว่าจะต้องไปขอสัตยาบันจาก รัฐสภา จะต้องไปขอสัตยาบันจาก
อืมครับครับครับ ครับ
รัฐสภา
ครับผม
พอเซ็นมาเรียบร้อยพอมาถึงรัฐบาลผม รับผิดชอบรับเรื่องต่อ
ครับ
ก็มีการเสนอมาจากกระทรวงต่างประเทศว่า
อ๋อครับ
จะให้ ลงสัตยาบันเอาเรื่องเข้าสภา
ครับ
ผมเห็นแล้วว่าเฮ้ย เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับ ประมุขแห่งรัฐ
อ๋อครับครับครับ
หรือ Head of State
ครับ
ซึ่งหมายถึงสามารถฟ้องร้องใครต่างประเทศสามารถฟ้องร้องพระเจ้าอยู่หัวได้
ครับผมครับ ครับครับครับท่านนายก
ผมเห็นแล้วว่าเฮ้ย เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับ ประมุขแห่งรัฐ
อ๋อใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
หรือ Head of State ซึ่งหมายถึงสามารถฟ้องร้องใครต่างประเทศสามารถฟ้องร้องพระเจ้าอยู่หัวได้
ใช่ครับ โอ้ครับครับน่ากลัวมากครับน่ากลัวมากครับ
ผมเห็นแล้วว่าเฮ้ย เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับ ประมุขแห่งรัฐ
ครับผม
หรือ Head of State
โอ้ครับครับครับท่านนายกครับ
ซึ่งหมายถึง สามารถฟ้องร้องใครต่างประเทศสามารถฟ้องร้องพระเจ้าอยู่หัวได้
ครับ อ๋อครับครับ
ซึ่งผมบอกเฮ้ยเรื่องนี้ผมรับไม่ได้ผมไม่ยอมเฮ้ยเรื่องนี้ผมรับไม่ได้ผมไม่ยอม
อ๋อครับ ครับ
ถ้าเอาแค่ฟ้องร้องนายกรัฐมนตรีได้ผมยอม
ครับ
ถ้าเอาแค่ฟ้องร้องนายกรัฐมนตรีได้ผมยอม
อ๋อเหรอฮะ
แต่ฟ้องร้องถึงพระเจ้าอยู่หัวผมรับไม่ได้ผมไม่ยอม
อืม ครับผม
แต่ฟ้องร้องถึงพระเจ้าอยู่หัวผมรับไม่ได้ผมไม่ยอมแต่ฟ้องร้องถึงพระเจ้าอยู่หัวผมรับไม่ได้ผมไม่ยอม
ครับผม
แต่ฟ้องร้องถึงพระเจ้าอยู่หัวผมรับไม่ได้ผมไม่ยอมผมจึงไม่ทำสัตยาบัน
อ๋อก็แสดงว่าไม่ลงทั้งนายกตัว
ผมจึงไม่ทำสัตยาบันยอม
ตัวนายกก็ไม่ลง
ผมจึงไม่ทำสัตยาบันยอม
อ๋อครับ
ผมจึงไม่ทำสัตยาบันนี่คือความจริง
ครับ
ผม
ก็แสดงว่าไม่ลงทั้งตัวนายก ทักษิณและก็นายกปู่ใช่ไหมครับ
เป็นคนไม่ทำสัตยาบัน
ครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นคำยืนยันจากตัวนายกทักษิณเองเลยนะฮะว่า ไม่ได้ลงสัตยาบันนะครับ เพราะว่า ตัวของนายกเองนี่ก็ทักษิณเองเนี่ย ที่จริงพรรคประชาธิปัตย์นี่ก็ต้องขอบคุณเขานะนายกชวนนี่นะนายกชวนนี่มีผลงานมากนะเราไป กับดร.สุรินทร์พิศสุวรรณเนี่ยต้องขอบคุณดร.สุรินทร์พิศสุวรรณและก็พรรคประชาธิปัตย์มากเลยนะที่มีความคิดที่เริ่มที่จะลงนามที่ก็ ICC นะคนเสื้อแดงนี่ต้องขอบคุณพรรคประชาธิปัตย์เลยนะเอาจริงอันนี้เป็นต้องขอบคุณพรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอุตส่าห์ให้ดร.สุรินทร์พิศสุวรรณเนี่ยบินไปถึงไปลงนามไปที่ว่าจะทำ MOU เนี่ยลงนามสัตยาบันแล้วเพียงแต่ว่าต้อง นำกลับมาให้สภารับรองอีกทีหนึ่งตอนนี้มันก็ติดขัดในขั้นตอนที่ว่าเมื่อมีการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลใหม่นะครับก็คือรัฐบาล ไทยรักไทยนะฮะในสมัยนายกทักษิณเนี่ยเข้ามาก็ไม่รับลูกต่อเพราะว่าทักษิณเนี่ย พูดง่ายๆว่าก็ มีความจงรักภักดีต่อสถาบันมากนะก็คือทักษิณเนี่ยไม่เคยคิดจะล้มล้างสถาบันเหมือนที่กลุ่มเสื้อแดงก้าวหน้าหลายคน ทุกวันนี้ที่จะมีความคิดที่ว่าจะล้มล้างสถาบันจะมีการเปลี่ยนระบอบไม่ว่าจะเป็นระบอบสาธารณรัฐหรือสหพันธ์นะครับดังนั้นคนเสื้อแดงเนี่ยฟังไว้นะครับฟังไว้ว่าทักษิณนายกทักษิณเนี่ยแหละ ไม่เคยมีความคิดที่จะล้มล้างระบอบนะครับ พวกคุณเนี่ยไปคิดกันมาเองนะแล้วพวกคุณเนี่ยก็มาอ้างนายกทักษิณไม่ถูกนะครับสิ่งนี้ไม่ถูก สัตยาบันเนี่ยที่ นายกทักษิณไม่ลงนะก็รวมถึง นายกปูด้วยที่ว่าแอนตี้ตื่นเถิดชาวไทยบอกว่านายกปูแอบไปเซ็นไปตอนไหนครับคุณช่วยเอาหลักฐานว่านายกปูเนี่ยนั่งเครื่องบินเนี่ยสายการบินที่เท่าไหร่นะทีจีอะไรนะฮะ ไปเวลาไหนกลับเวลาไหนไปมีรูปถ่ายไหมมีหลักฐานยืนยันไหมมีเอกสารยืนยันไหมมีหรือเปล่าถ้าไม่มีเนี่ยแสดงว่าไอ้เนี่ยนักเล่าข่าวนะ แอนตี้ตื่นเถิดชาวไทยเนี่ยนักเล่าข่าวนะพอกับ สุรชัยสามชานะครับฉะนั้นคนเสื้อแดงครับวันนี้พวกคุณตาสว่างกันได้แล้วนะครับว่าพวกคุณเนี่ยถูกหลอกออกมาตายฟรีทั้งปี 52 53 ไม่มีการลงสัตยาบันใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ไม่มีไอ้หน่วยงานไม่มีทหารกองกำลัง ที่ไหนที่จะมาอยู่ตรงอ่าวไทยมาเตรียมเพื่อจะมาช่วยเสื้อแดงไม่มีชายชุดดำอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นการเมคเรื่องขึ้นมาเองแล้วก็การที่ว่า เดือน ปี 53 ที่ตายกันเยอะนะก็มีการเขาเรียกว่ายิงกันเองอะไรกันเองเมื่อเวลาไปหมดเลยครับนะครับฉะนั้นวันนี้เราได้รับคำยืนยันจากนายกทักษิณ นั่งยันนอนยันยืนยันแล้วว่า ไม่มีการลงสัตยาบัน ใดๆทั้งสิ้น ICC นะครับแล้วก็ทักษิณก็ไม่ได้ใช้น้องสาวเขาก็คือ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรไปลงนามนะครับไม่มีครับเพราะว่าทักษิณนั้นจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์อย่างจริงใช่ก็วันนี้ฟันธงคอนเฟิร์มประชาไทยก็รู้สึก มาไขข้อข้องใจให้กับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ความจริงอันนี้ต้องถูกเปิดเผยไปนะครับ เราต้องเป็นคนที่เสื้อแดงที่ตาสว่างกันได้แล้วนะครับ รายการ1+1 เป็น 2กับผมฟันธงคอนเฟิร์มประชาไทยพูดกันตรงไปตรงมาครับพบกันใหม่นะครับ